สรานนท์อนุอินทร์ผู้รักษาประตูจากสโมสร BG ปทุมยูไนเต็ดกล่าวว่า ดีใจที่ทีมเก็บชัยชนะในเกมล่าสุดได้ ส่วนการไม่เสียประตูก็อยากขอบคุณทุกคนที่ช่วยเหลือกัน ไม่ว่าจะเป็นสตาฟโค้ชรวมถึงนักเตะทุกคน ทุกคนที่ลงสนามไปต่างก็อยากทำผลงานให้ดี และอยากขอบคุณแฟนบอลที่เข้ามาเชียร์พวกเราด้วย แคมป์เรามีความสนุกอย่างชนาธิปช่วยซัพพอร์ต ไม่ว่าจะเป็นในแคมป์ก็จะพยายามทำบรรยากาศให้สนุกทำหน้าที่ตัวเองตั้งใจซ้อม และซัพพอร์ตทุกคนที่ลงไปเล่น หรือไม่ได้เล่นก็พยายามช่วยเหลือกันให้ได้มากที่สุด อันดับแรกในส่วนที่ต้องปรับแก้ ทุกคนต่างเข้ามาใหม่ ก็มีคนเก่าผสม พยายามปรับจูนกันให้สมดุล พยายามทำหน้าที่ให้ดีที่สุด โค้ชก็พยายามเน้นให้มีสมาธิโฟกัส ในแผนที่เราเตรียมมา พยายามนำไปใช้ในเกมให้ได้มากที่สุด ตอนนี้ทุกคนมีความมั่นใจ พยายามฝึกซ้อมแผนที่จะเล่นกับศรีลังกา ตอนนี้ก็มีความพร้อมและหวังที่จะเอาชนะให้ได้ โดยโปรแกรมการแข่งขันศึกเอเชียนคัพ 2027 รอบคัดเลือกนัดแรกวันที่ 25 มีนาคม 2568 ทีมชาติไทยจะพบกับทีมชาติศรีลังกา เวลา 19:30 น.ณ สนามราชมังคลากีฬาสถาน สามารถซื้อบัตรเข้าชมได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ หรือสามารถรับชมการถ่ายทอดสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง 32 YouTube BG Sport และ True Vision Now
ติดตามต่อกดค้นหา พิมพ์คำว่า WRN